กลับมารับชมข่าวเที่ยง NBT นะครับช่วงนี้พบกับข่าวเที่ยงเศรษฐกิจคุณเจตนาทิพยรัตน์กุลสวัสดีครับคุณเจตนาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ยังคงต้องจับตาเรื่องของการลงทุนนะครับเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางไปขยายการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับเมียนมา
ค่ะจะนำคณะผู้แทนไทยไปวันที่
ครับ
เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นการขยายความร่วมมือการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับเมียนมาซึ่งในช่วง
อืม ครับ
ห้า ปีที่ผ่านมามูลค่าการค้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะคะตั้งเป้าว่าปีหน้าจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณจินตนากันเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะยังคงต้องติดตามเรื่องของการลงทุนหลังจากที่นักลงทุนเริ่มคลายความกังวลต่อกรณี Brexit ก็ทำให้เงินทุนเคลื่อนย้ายเริ่มไหลกลับเข้าภูมิภาคเอเชียรวมทั้งประเทศไทยอีกครั้งส่งผลให้ตลาดเงินและตลาดทุนกลับมาคึกคักขณะที่เงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าส่วนการอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดช่องทางให้กับนักลงทุนไทยได้มีโอกาสบริหารเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยได้ผ่อนคลายหลักเกณฑ์การโอนเงินออกนอกประเทศเพิ่มเติมตามแผนแม่บทเงินทุนเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศโดยมีการผ่อนคลายคุณสมบัติผู้ลงทุนโดยให้นิติบุคคลไทยหรือว่าประชาชนทั่วไปที่มีเงินฝากหรือว่าเงินลงทุนในตราสารและอนุพันธ์ยอดรวมตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปสามารถออกไปลงทุนในตราสารต่างประเทศหรือว่าทำธุรกรรมอนุพันธ์ในต่างประเทศได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวแทนการลงทุนอย่างเช่นโบรกเกอร์ทั้งนี้เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและกระจายความเสี่ยงในการลงทุนและกำหนดให้ผู้ลงทุนมีวงเงินออกไปลงทุนได้ไม่เกิน ห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อรายต่อปีสำหรับประเภทหลักทรัพย์ตราสารต่างประเทศและอนุพันธ์ที่อ้างอิงตัวตัวแปรต่างประเทศนะคะที่ออกหรือว่าจำหน่ายในประเทศสมาชิกอาเซียนหรือว่าประเทศที่มีหน่วยงานกำกับที่เป็นสมาชิกขององค์การคณะกรรมการหลักทรัพย์ระหว่างประเทศโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยังได้ผ่อนคลายหลักเกณฑ์การประกอบธุรกิจของศูนย์บริหารเงินเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารสภาพคล่องให้แก่บริษัทในเครือมากขึ้นด้วยนะคะโดยมีการผ่อนคลายให้ศูนย์บริหารเงินระดมเงินโดยออกตราสารต่างประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศจากเดิมที่ศูนย์บริหารเงินสามารถกู้ยืมจากสถาบันการเงินเท่านั้นแต่ว่าไม่รวมถึงการระดมทุนผ่านตลาดทุนและผ่อนคลายให้ศูนย์บริหารเงินลงทุนในตราสารต่างประเทศที่ออกในประเทศได้เพิ่มเติมจากเดิมที่อนุญาตให้ลงทุนในตราสารที่ออกในต่างประเทศทั้งนี้เพื่อรองรับกับการที่ภาคเอกชนอาจจะมีการออกตราสารต่างประเทศในไทยมากขึ้นโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ส่วนการขยายการตลาดการค้าระหว่างประเทศนะคะ กระทรวงพาณิชย์เตรียมพร้อมเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการร่วมทางการค้าหรือว่า เจ ที ซี ไทยเมียนมาครั้งที่ เจ็ด ณ กรุงเนปิดอร์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและขยายโอกาสทางการค้าการลงทุนระหว่างกันค่ะ นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าจะนำคณะผู้แทนไทยเดินทางเข้าร่วมประชุม เจ ที ซี ไทยเมียนมาครั้งที่ เจ็ด ที่เมียนมาจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมนี้ โดยจะมีการหารือเพื่อตั้งเป้าหมายการค้าที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านแนวทางการส่งเสริมการค้าชายแดน การดำเนินการต่อเนื่องจากผลการประชุม ซี แอล เอ็ม วี ที Forum สองพันสิบหก การพิจารณาเรื่องการใช้เงินสกุลท้องถิ่นเพื่อการค้าการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ การอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนของเมียนมาสำหรับนักลงทุนไทย การผลักดันการเจรจาข้อตกลงว่าด้วยการขนส่งทางถนน การพิจารณายกระดับเปิดด่านถาวรเพิ่มเติมผลักดันการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย และการจัดทำโครงการเส้นทางสายผ้าทอไทยเมียนมา เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยว และสร้างงานสร้างรายได้ในชุมชน ทั้งนี้ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ การค้าระหว่างไทยกับเมียนมามีมูลค่าเฉลี่ยปีละกว่า เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ ห้าจุดหนึ่งห้า ต่อปีค่ะ ส่วนการพัฒนาภาคการเกษตร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ได้นำเสนอผลงานวิชาการเพื่อผลักดันไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร ขณะที่นักวิชาการแนะธกส.นะคะว่าให้เร่งปรับตัวรับรูปแบบเกษตรอุตสาหกรรมในอีก สิบ ปีข้างหน้าค่ะ ในงานประชุมวิชาการวิจัยพัฒนา เอส เอ็ม อี เกษตรไทย นายวัฒนาธรรมศิริกรรมการธกส.ยืนยันถึงแนวทางของธกส.ที่ให้ความสำคัญกับความร่วมมือทางวิชาการและพัฒนางานวิจัย รวมทั้งสนับสนุนการนำผลงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งปัจจุบันธกส.ได้ให้การสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผ่านโครงการสินเชื่อ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง เอส เอ็ม อี เกษตร ภายใต้วงเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท เชื่อว่าจะช่วยยกระดับเกษตรกรขึ้นเป็น เอส เอ็ม อี ได้กว่า เจ็ดพันสามร้อย ราย ด้านนายเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันอนาคตเพื่อศึกษาเพื่อการพัฒนาได้กล่าวถึงบทบาทของธกส.ในอนาคตที่ภาคการเกษตรจะมีความท้าทายมากขึ้นจากสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วรวมถึงคู่แข่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัยซึ่งธกส.จะใช้วิธีขับเคลื่อนภาคเกษตรแบบเดิมๆไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะแต่ต้องเร่งนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมเข้ามาช่วยเพื่อมุ่งสู่เกษตรอุตสาหกรรมโดยธกส.ต้องปรับตัวในทุกด้านเพื่อพร้อมรับสถานการณ์และสนับสนุนภาคเกษตรให้ยั่งยืน ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะการซื้อขายในภาคเช้าวันนี้แกว่งตัวในลักษณะของการพักตัวทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่เคลื่อนไหวทั้งในแดนบวกและลบสลับกันไปหลังจากที่ตลาดปรับตัวขึ้นไปหลายวันแล้วนะคะจากฟันโฟที่ไหลเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้ประกอบกับตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการในวันจันทร์เนื่องในวันชาติสหรัฐก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนค่อนข้างที่จะเงียบเหงาค่ะโดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวนะคะปิดภาคเช้าที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปดจุดห้าสอง จุดปรับลดลงไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองแปด จุด ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลดลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามหก จุดไปปิดที่ระดับ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้าจุดแปดสี่ จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนบวกสวนทางตลาดอื่นๆขึ้นมาได้ สิบสองจุดศูนย์หก จุดปิดเหนือ สามพัน จุดได้สำเร็จอีกครั้งค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวผันผวนบวกลบสลับกันไปนะคะล่าสุดดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่ จุดปรับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดสหรัฐปิดทำการไปนะคะเนื่องในวันชาติสหรัฐส่วนน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป ยี่สิบห้า เซนต์ค่ะราคาลงมาปิดที่ ห้าสิบ เหรียญ สิบ เซนต์ต่อบาร์เรลหลังตลาดมีความกังวลเกี่ยวกับอุปทานที่กลับมาสู่ตลาดอีกครั้งโดยเฉพาะจากประเทศไนจีเรียหลังรัฐบาลอ้างว่าสามารถซ่อมแซมท่อขนส่งน้ำมันที่กลุ่มติดอาวุธบุกถล่มในช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขณะที่น้ำมันดิบดูไบนะคะ บวกขึ้นมาได้ เก้าสิบสอง เซนต์ค่ะปิดที่ สี่สิบห้า เหรียญ เก้าสิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศเช้านี้ราคายังคงที่ค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับขึ้นลงไป แปด ครั้งรวมราคาปรับขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโดยวันนี้ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แม้ว่าความกังวลต่อผลกระทบ Brexit ขณะนี้ได้เบาลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็คงยังมีผลต่อเนื่องค่ะดังนั้นนักวิเคราะห์แนะว่าให้นักลงทุนติดตามรายงานผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐและถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางญี่ปุ่นรวมถึงธนาคารกลางยุโรปในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะว่าจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกหรือไม่โดยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะคะเน้นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากโครงการภาครัฐค่ะก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะทั้งหมดเป็นค่ะ
ตาม ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณจินตนานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ